กั้นเอาไว้เลย คืนมาเอาป้ายคืนมา เป็น อะไรเป็นอะไรทำไมต้องจับ
ทำไมไปไปเลยไปเลย
เอาป้ายคืนมาป้ายคืนมา โอ้ยตัวเตะกระโปกตีกระโปก ตีกระโปก ตีกระโปกตำรวจแล้วโอ้ ตีกระโปกเลย ช่วยกันหน่อยนะช่วยกันหน่อยกดดันเอาป้ายแล้วลงมา มันเป็นเรื่องจริง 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 เขาแค่มาแสดงออกเขาไม่ได้มาปิดบ้านปิดเมืองเหมือนพวกไอ้เหี้ยเทือก ทำไมไม่เห็นหน้าตำรวจแล้วล่ะ ตอนที่มีการปิดบ้านปิดเมืองอะ ฮะ กำลังขึ้นสะพานลอยไปนะคะ เออ เกิดอะไรขึ้นตำรวจขึ้นไปปลดป้ายบนสะพานลอยนะคะ ขึ้นไปปลดป้ายบนสะพานลอย ต้องคืนน่ะ จบ จบไอพินกอดไปแล้วนะคะ ลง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  ติดเหมือนเดิม ติดเหมือนเดิมนี่นะคะป้ายนี้ น้องๆเขาเอาขึ้นมาแขวนไว้ตรงสะพานลอยตรงหน้าศาลอาญารัชดานะคะ ตอนนี้ก็ อ่า อันนี้ก็ นี่ปล่อยเพื่อนเรา อ่า ตุลาการนะคะ พวกคุณไม่ให้พวกเรามีพื้นที่ยืน ไม่ให้พวกเรามีพื้นที่ยืนกันเลยใช่ไหม ฮะ ไม่ให้พวกเรามีพื้นที่ในการแสดงออกเลยใช่ไหม ต้องการแบบกองโจรเหรอ
อะไรมากมายมันเดือดร้อนอะไรใคร เออประชาชนแสดงออก
ไม่ให้เขาแสดงออกอะไรกันเลย ระบบอะไรเนี่ย
ประจำใจ ตำรวจต้องอดทนต่อความเจ็บ
ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ไหวต่อความยาก นี่อุดมคติของตำรวจนะครับ
เสียภาษีนะเว้ย หน่อยนึงก็จับเยอะนึงก็จับไม่ได้ดีแล้วจะอยู่กันยังไงเนี่ย
นิดนิดหน่อยหน่อย ยอมกันบ้าง
ก็ยึดไปคืนผืนหนึ่งภาษีเรานะ
นิดนิดหน่อยหน่อยยอมกันนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหญ่
ประชาชนก็เดือดร้อนน่ะ ลูกหลานก็โดนจับ
แสดงออก นิดนิดหน่อยหน่อยต้องอนุโลมกัน
ลูกหลานก็โดนจับก็มาเรียกร้องสิ
มันไม่ใช่เอาเป็นเอาตาย
แค่นี้เองพี่ป้ายมันไม่เจ็บหรอก
เรามาแสดงออก
มึงจะให้กูเป็นโจรใช่ไหมไง
ไม่อารมณ์มารวยแม่อะไรกันเลยที่อีกพวกหนึ่งกลับไปยึดบ้านยึดเมือง
เรามาแสดงออกตามระบอบ
พี่พวกหนูปล่อยตามสบายเลย
เออ
ประชาธิปไตย
พวกหนูเป็นไรอ่ะพวกหนูก็คนเหมือนกันนะ
เรามาว่า
ทำไมอ่ะคนไม่เท่ากันเหรอ
เออเอาอะไรเอง
ตำรวจต้องเป็นกลาง
ไอ้หน้าหีประยุทธ์มันไล่ไง
เราไล่รัฐบาลไม่ใช่ไล่ตำรวจ ตำรวจต้องเป็นมิตรกับประชาชน
ให้พื้นที่เขายืนบ้างคุณศักดิ์ชัย
ตำรวจต้องเป็นมิตรกับประชาชน
คุณศักดิ์ชัย
ตำรวจอยู่ไหนประชาชนอุ่นใจ
คุณศักดิ์ชัยให้พื้นที่คนอื่นเขายืนบ้าง
เออ
ประชาชนเหมือนกัน
ตำรวจต้องรับใช้ประชาชน
เออพี่ยังไม่ขอเลยพี่อยู่ๆพี่อยู่ๆก็ขึ้นมาเก็บป้าย
ตำรวจต้องเป็นของประชาชนไม่ใช่
ทำไมป้ายมันด่าพี่อ่ะ
ตำรวจอย่าเป็นขี้ข้าประโยชน์
พี่ไม่มามาตีกับหนู
ตำรวจต้องปกป้องประชาชนผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แปลว่าอะไร
แดดร้อนแล้วแดดเปรี้ยงๆเลยตอนเนี้ย
ใจอีกเหรอฮะ
โอ้แดดร้อน
ความเป็นมนุษย์ไม่มีเลยเหรออิสระภาพและเสรีภาพอ่ะ แค่นี้เองพี่เป็นไร
นิดนิดหน่อยหน่อยอนุโลมกันบ้าง
อารมณ์มารวยกันบ้างโอ้โหอะไรทุกอย่างเลยอ่ะ
อย่าได้กลัวประยุทธ์
พี่มันมีหน้าที่
ไอ้เหี้ยประยุทธ์ไปกลัวมันทำไมไอ้นายก ไอ้นายก
คุณกูไม่ทนเซ็งมากเลยเนี่ย
เผด็จการ
คุยกันแล้ว
อย่าไปกลัวนายกทรราช ตำรวจต้องอยู่ฝ่ายประชาชน ตำรวจคือมิตรกับประชาชน
เหรอเเนี่ยมันสกปรกมากเลยเหรอ
ตำรวจต้องปกป้องประชาชน คือหน้าที่ของตำรวจ
สกปรกมากเลยเหรอ
ไม่ใช่ปกป้องรัฐบาล
เขาเตือนใครเหรอ
ตำรวจเป็นมิตรกับประชาชน ตำรวจรับใช้ประชาชน ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แปลว่าอะไร
มีที่ยืนให้เขาบ้าง
ทำให้ประชาชนสงบสุข
ไม่งั้นต่อไปก็ไม่ได้ขึงป้ายแล้ว
ทำให้ประชาชนมีความสุข
ต่อไปต้องปาขี้กันแล้ว
จะอยู่ยังไงเนี่ยบ้านเมือง
ทำให้ประชาชนมีความสงบ
เอาอย่างนั้นใช่ไหม
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แปลว่าอะไร ทำให้ประชาชนมีความสงบใช่ไหม
ตำรวจต้องอยู่กับประชาชนต้องอยู่ข้างประชาชน
ทำให้ประชาชนมีความสุขใช่ไหมครับ ตำรวจเป็นมิตรกับประชาชนใช่ไหม
เอาขึ้นไปบนบัลลังก์
ตำรวจอยู่ไหนประชาชนอุ่นใจใช่ไหม
ยึดอำนาจมาทำไมไม่ผิดอ่ะฮะ
ไหนประชาชนทุกข์ใจที่นั่น
เป็นแบบ
ใครเก็บหมวกได้บ้างคืนค่อยหน่อย
ผมเข้าใจตำรวจอยู่ไหนประชาชนอุ่นใจ
ไม่ไม่ตำรวจอยู่ที่ไหนประชาชนระแวงที่นั่น
อดทนต่อความเจ็บใจ
โอ้โหขนขึ้นมา
ไม่หวั่นไหว
ไม่ให้เขาแสดงออกไม่ให้เขาได้พูดอะไรเลยอ่ะ
ตำรวจเขาชอบกราบตีนตำรวจเขาชอบกราบตีนเจ้านาย
ปิดปากปิดตัว
ผมไม่เป็นคนสั่งมา นะ
ตั๋วช้างเว้ยตั๋วช้าง
ถ้าผมเป็นผมก็รีบไปรับหลานแล้วผมก็ตัวตาย
มันต้องมีตั๋วช้างมันถึงจะได้ไปเร็ว
นะผู้บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน
จะได้ขึ้นสูงสูง
นะครับอุดมคติของตำรวจอย่าลืมนะครับ
เออ มันมีเงินได้ไปแล้วมันได้ขึ้นสูงสูง
เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนท่องได้
ไปนั่นไปเรียกขายข้างล่างนู่นไม่ใช่มาเรียกขายข้างบนนี้
คำว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ก็คงเข้าใจแล้วให้ประชาชนมีความสุขมีความสงบสุข นะครับใช่ไหมครับ
คุยกันให้รู้เรื่องแล้วเป็นคนแล้ว
ตำรวจอยู่ไหนประชาชนอุ่นใจใช่ไหมครับ
ถ้าเผยเนี่ยมันสกปรกมากเลยเหรอ
ใช่ไหม
นะ
มันแทงลูก
มันเสียดแทงเขาไง
มันแทงในใจ
ถ้าเปิดตุลาการไม่ตัดสินนี่เหี้ยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใครก็มาเราเดือดร้อนหรอก
มาทำไมถ้าตุลามันไม่ไม่ดีอ่ะอ่าตุลามันดีกูจะมา
ตุลาการเหี้ย
ที่พวกปิดบ้านปิดเมืองกับกปสยกฟ้องหมด
ทำไม
ก็ดูเด็กเด็กแค่ปากไม่ดีไม่ได้ประ
ที่เด็กเอามาเรียกร้องยังไม่ทันตัดสินเลยมันให้ก็จำคุก
กูออกมานี่ก็เพราะ
กันตัว แต่ยิงคนสามศพประกันตัวได้อะ
ความไม่ยุติธรรมนี่แหละ
กฎหมายไทยอ่ะ
มันอายุติธรรมเกิน
ฮะ
เออ
เนี่ย
ไม่มีนักการเมืองคนไหนมันหนุนหรอก
ลูกผมบอกจบกฎหมายนะเขาบอกพ่อ
มีแต่การเมืองล้วนๆเลย
กูทนไม่ได้แล้วกูออกมาแล้วต่อไปบ้านเมืองจะอยู่ยังไงฮะ
ฆ่าคนตายประกันตัวได้ปากไม่ดีประกันตัวไม่ได้นี่คือความเป็นธรรมเลยครับ
ตำรวจเขาชอบไปชี้ค่า
และยังไม่ได้พิจารณาว่าผิดหรือเปล่าเลย
เดี๋ยวกำลังคุยอยู่พี่
ยิงคนสามศพยังพิจารณา
แต่เดี๋ยวไอ้ผ้าสองผืนเดี๋ยวขอกลับได้ไหมพี่
นะแค่ด่าคนปากหมาแค่นี้ ด่าประกันตัวไม่ได้เหรอ ฮะ ด่าใครแล้ว อะไรด่าประกันตัวไม่ได้ นี่เขามาประท้วงศาลเนี่ย เขามาประท้วงศาลตำรวจต้อง
ตำรวจผู้พิพากษา
เดียวกัน โอเค
รัฐมนตรีรัฐบาลสวก็มันก็มีคนเหมือนกันนะทำไมต้องมาแบ่งชนชั้นวะ
แต่ตำรวจยุคนี้เป็นเป็นแค่ราชส้นตีนของไอ้ประยุทธ์เนี่ยนะ
ผมตอบมาพวกเดียวกันตำรวจอยู่ไหน
ฮะเป็น
เป็นอะไรนะ
เป็นส้นตีนของไอ้ประยุทธ์เหรอ
ไม่เป็นไร
ทุก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันเนี่ยเป็นส้นตีนของทหาร
ข้าราชส้นตีน แหลมข้าราช
โอเค
ตำรวจเป็น
ส้นตีน
ช่วยกันติดป้าย
ส้นตีนของทหารเหรอ
แหลมมาก
ตำรวจช่วยประชาชนหน่อย
ไม่ได้เลย
ตำรวจช่วยประชาชนติดป้ายหน่อยเร็ว
ก็รู้ว่าตำรวจไอ้ทหารน่ะมันยึดอำนาจมามันผิด
ตำรวจต้องรักประชาชนนะ
อย่าใจร้ายกันนะให้ก็มีที่ยืนบ้าง
แต่ตำรวจมันก็จะ
ให้ก็มีที่แสดงออกบ้างลูกหลานใครใครก็รัก
ทหารอีกเหรอ ฮะ
อุดมคติของตำรวจเนี่ยคือหัวใจสำคัญที่สุด
แจ้งความได้ไหมเนี่ยแจ้งความว่าประยุทธ์ยึดอำนาจมาเนี่ยรับแจ้งว่า
นะครับใช่ไหมครับผู้กำกับ อุดมคติของตำรวจสำคัญที่สุด
แจ้งความได้ไหม
นะ
เออยึดอำนาจเนี่ย
ประชาชน ตำรวจอยู่ไหนประชาชนอุ่นใจ
ทำไมศาล
ตำรวจเป็นมิตรกับประชาชน
ศาลรัฐธรรมนูญไม่ตัดสินเหรอว่า
ตำรวจจะเป็นขี้ข้าตู่ต้องเป็นพวกประชาชน
เออ
ประยุทธ์เนี่ย
นะเป็นกลางอะไร
ประยุทธ์เนี่ยปล้นอำนาจนี่ข้อหา
ตำรวจเป็นกลาง เอออย่าไปเข้าข้างรัฐบาล
เออ
ประหารชีวิตเลยนะแจ้งความ
อย่าไปกลัวไอ้ตู่
ใช่
ได้ป่ะ
กลัวไอ้ตู่มันย้ายเหรอ
ทั้งหมด
ไอ้ตู่มันสั่งย้ายพวกมันทำอยู่
ทำไมต้องไปอยู่ใต้อำนาจไอ้ส้นตีนประยุทธ์ด้วยอ่ะ
ฮะ ปล่อยให้ติดป้ายบอก ประชาชนเขาไม่ยอมก็ต้องยอม
อยู่มากี่ปีแล้วเจ็ดปีมันดีไหมล่ะว่าคุณดีไหมล่ะฉันดีไหมล่ะทุกคนดีไหมล่ะทุกวันจะไม่มีจะแดกอยู่แล้ว
น่าเห็นใจเห็นไหมเห็นใจประชาชนนะตำรวจเป็นมิตรกับประชาชน ตำรวจมาพวกเดียวประชาชนอย่าไปพวกเดียวทรราชนะอย่าเป็นพวกเดียวกันไอ้ผมคุยกับผมได้ผมหกห้าแล้ว
เป็นมิตรเฮียอะไรมากดป้ายทำเฮียอะไรอ่ะ
ผมหกห้าแล้วคุยผม
ไม่สนใจหรอก
ผมอาวุโสที่สุดในนี้
จะด่าละ ไม่ต้องเดินตามมาหรอกค่ะไม่ทำอะไรตำรวจ
เรียงหน้ากระดานกันเลย เป็นเรื่องของลูกพี่กับลูกน้องลูกน้องต้องเคารพลูกพี่กฎกติกาของตำรวจและทหารแต่ไม่เคยเคารพประชาชน
เออ ไม่เคยอยู่ในข้างประชาชนเลย
ทั้งๆที่ประชาชนให้เงินเดือน ใช่ไหม
ใช่ไม่เคยอยู่ข้างประชาชนเลย
ไม่เคยเลยอ่ะ
มีแต่ที่อะไรก็ไม่รู้จะจับจะจับ
ดูดิเต็ม เต็มไปหมดน่ะ ทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบนะคะ
เพราะตอนนี้มันก็ไม่กลัวแล้ว มันหมดความกลัวแล้ว แต่มันก็จับเลย
มันไม่ยุติธรรมเลยสักเรื่องหนึ่งโอ้โหอะไรวะเนี่ยอีกฝากฝ่ายหนึ่งปิดบ้านปิดเมืองเป็นเดือนๆกลับไม่โดนอะไรเลย
นี่ผมเอาป้ายมาเนี่ยผมเอาป้ายมา
อีกฝากหนึ่งแค่มา ใส่เสื้อ ท็อป
ผมเอาป้ายมา
อะไรนะคอทท็อป
ปกติของตำรวจ
เสร็จแล้วแค่โปรยใบปลิวติดคุก หกเดือน ทั้งๆที่เขายังเรียนกันอยู่ นี่มันอะไรอ่ะพี่
หมดป้ายผมอีก
พี่งงไหมหนูงงว่ะ
ให้ตำรวจลงก่อน
อายุเท่าไหร่แล้วอายุห้าสิบอัพอยู่แล้วเนี่ย
ผู้อาวุโสต้องไปก่อน
งง ว่ะ
ให้เจ้าหน้าที่ไปก่อน
เอาไปเชิญเชิญลงพรมแดงไปเลย
ตำรวจอยู่ไหนประชาชนอุ่นใจ
ไม่อุ่นใจ
ตำรวจเป็นมิตรกับประชาชน
ไม่เคยอุ่นใจ
กูไม่เคย
เป็นแต่อริ
ตำรวจพวกเดียวกับ
เป็นแต่
เคยไว้ใจ
ประชาชน
ศัตรู
พวกมึงเลยเลยตำรวจเนี่ย
อย่าลืมบอกลูกน้องมาไล่ตู่ด้วยนะ
ทุกวันนี้กูก็ไม่ได้เคารพพวก
อย่าลืมบอกลูกน้องแต่งเนื้อของแบบ
ไม่มีศักดิ์ศรีพวกเราอุ่นใจแล้ว
มึงแล้ว ถ้ามึงทำดีกูก็เคารพมึง หมดราคาหมดแล้วหมดราคาแล้ว
เสื่อมศรัทธา
เออตำรวจพวกเดียวประชาชน
เสื่อมศรัทธาไม่เสื่อมไม่แล้วไม่เอาเลย เสื่อมศรัทธาแล้ว เข้าใจคำว่าเสื่อมศรัทธาไหม ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้จิตใจพวกกูดีขึ้นมาได้พวกตำรวจเนี่ย เสื่อมศรัทธา ไปเข้าคอกไป เข้าคอกไปให้หมด โจรในคราบชุดกากีเข้าคอกไปให้หมด เสือกันจังเลย นั่นน่ะป้ายเนี่ยตุลา ตุลาการนะฮะโจรถอยปล่อยเพื่อนเราป้ายเนี่ยที่ไปเอาลงมาเนี่ย ตุลาการโจรถอยปล่อยเพื่อนเรา เอาเยี่ยวแล้ว เอาละเว้ย อ่ะมาดูแล้วกัน
ประชาชนในร่างกายจริงๆ
ทางเข้าทางออกนะ
ตำรวจทหารพวกเนี้ยเนี่ยร่างกายประชาชนพวกเราทำอะไรไม่ได้ ถ้าอยากกินภาษีประชาชนลงลงมาทำงานลำบาก
ไอ้สัตว์กว่าจะให้เข้าส้วมเนี่ยจะเดินแหกหีไปนู่นแหละ หน้าหนังหี
เยี่ยวซะเยอะเลยไปว่า พี่กูนี่ก๊อกก๊อกเยอะมาก
ขี้แล้วเนี่ยถ้ากูไม่ขี้นะพวกมึงแดกขี้กู
เป็นโจรในหมดประเทศชาติเลย
เยี่ยวแล้วนะอย่าเป้าเยี่ยวเพราะว่ามาให้เดินไกลเกิน ให้เดินไกลเป็นกิโลเลยไปเข้าส้วม
ร่างกฎหมายพวกมากร่างไปร่างแล้วร่างอีกร่างหลอกชาวบ้านเขา กฎหมายอะไรก็ไม่รู้ไม่ทำประชามติ ตั้งเองชงเองกินเองประเทศไทยแย่กฎหมายอะไรเนี่ย ก็กฎหมายกูฟังแล้วแม่ง ตัวเลขจะอ้วกแตกไอ้สัตว์
กูกูวิ่งไปส่งไปด่าหมวกหล่นหายแล้ว
ไอ้ร่างกฎหมายเนี่ยประเทศไทยเนี่ยร่างกันจะพวยเลยเสียเวลา
แล้วหมวกไปไหนใครเก็บอะ
หมวกราษฎรกลมๆมีปีกอ่ะเพิ่งจะถอยมาด้วยเก็บได้ก็ไม่ถามหาเจ้าของ
เปลืองไฟเปลืองน้ำมาเปล่า ร่างกฎหมายเหมือนกันกฎหมายประเทศไทยกูเล่น ร่างพวกมากร่างไปพวกมันทั้งนั้นไอ้ห่า เปิดถ้วยแทงเหมือนนั้นเล่นในโลชนะอยู่แล้วไอ้ที่ หลอกชาวบ้านด้วยหาเด็กปมมือยังรู้เลยกฎหมายประเทศไทยเนี่ย พูดเราดูนั่นน่าเอาสูในประเทศไทยทุเรศ
ให้แกเดินไปไกลยายเป้าไม่ไหวที่จะเคลียร์นะคะเยี่ยวแม่มันตรงหน้าทางเข้าเลย เยี่ยวแม่มันเข้าทางหน้าทางเข้าเลยยายเป้า
เราทำเรา
ไม่ไหวที่จะเคลียร์ ไม่ไหวที่จะเดิน ต้องสู้กันขนาดนี้เลยเหรอวะ
เขาเปิดแต่พวกตัวเอง
ให้ประชาชนเดินอ้อมตัวเองเดินลัด มันเป็นอภิสิทธิ์ชนไหม
เขาเปิดให้พวกตัวเองเข้า
เออ อภิสิทธิ์ชนไหม
ไม่ไม่เลยไม่เลยมันไม่ยุติธรรม
ไม่ยุติธรรมอะไรเลย
ความยุติธรรมไม่มี
ประชาชนต้องเดินอ้อม แต่ตัวเองเดินลัดเข้าไปอภิสิทธิ์ชนในทุกเรื่องข้าราชการนี่ไม่เคยมีอะไรที่มันยุติธรรมกับประชาชนเลย เนี่ยเปิด
อะไรก็ทำร้ายประชาชนอะไรก็ทำร้ายประชาชน
เข้าได้ไหมเนี่ยประชาชนเข้าได้ไหมยาม ฮะประชาชนเข้าได้ไหมเนี่ย
เข้าทางประตูผมได้ครับ
เข้าทางประตูทางนี้เป็นทางสำหรับผู้มีอำนาจ ทางนี้เป็นทางลัดผู้มีอำนาจผู้มีผู้มีสี ผู้ใส่เครื่องแบบตำรวจ ใช่ไหม
ทำไม ถ้าอนุญาตแล้วเหรอ ออกสิ ทำไมตอนพวกเป่าลูกหวีดให้เขาไล่กันจะขังจะปิดทำไมตำรวจอะ เห็นป้ายกลัวดาวหลุด มีไว้ทำลายตำรวจอ่ะ เขาไม่ได้กลัวป้ายเขาจะเอาผ้าขาวไปหาโลงศพพ่อเขา อ๋อจริงจริง
ยายพรว่าเอาผ้าขาวไปห่อโลง
จริงจริงทำไมไล่พวกม๊อบเป่าลูกหวีด เขาไม่มีตังค์ซื้อผ้าขาวไปหาโลงศพพ่อเขา ตายถ้าถ้าจะหอก็ต้องขึ้นเครื่องบินไปดิ เหมือนกันอ่ะ
ทางอภิสิทธิ์ชนป้าเป้าเขาเรียกว่าทางผีผ่าน ฮะยายพร
ฮะ
ทางผีผ่านประตูผีประตูเนี้ย
ไม่ได้
เคยเห็นไหมสมัยก่อนอ่ะเขาลากศพออก
ประตู
อีแรงลงอ่ะ
ประตูผีอยู่แถวสำราญราษฎร์
เออ นี่ไอ้ตรงนี้แหละที่ใหม่ประตูผี
ถ้าใส่เสื้อเหลืองมาถึงจะเข้าได้
ประตูผีล็อกไปเลยนะ
ขอเข้าคนเดียวไปเข้าน้ำกดที่ ก็ให้ท่านนั้นนะไปเข้าฝั่งนู้นเหมือนกันนะ ตำรวจอะไปเปิดตรงนี้ เออ
เขาไม่เห็นเราอยู่ในสายตาพวกเขาหรอก
ได้ มันต้องอีกมันต้องอีกสีหนึ่ง
มันต้องสีเหลืองเหรอต้องใส่เสื้อเหลืองมาเหรอ ต้องใส่เสื้อเหลืองมาใช่ไหมแล้วก็เขียนว่า
ท่านผู้กินกลับ
ทรงพระเจริญ
ขอร้องนะท่านผู้กินกลับอย่าคุกคามให้มากนะคะผู้กินกลับค่ะ
ผู้กินกลับ ยายพรยายพรผู้กินกลับอ่าทางอภิสิทธิ์ชนเฮ้
ถ้าตำรวจแล้วเข้าได้
ทางอภิสิทธิ์ชนเข้าไปแล้วจ้า
หน่อยให้เขาหน่อย
เอาล็อกเลยนะล็อกเลยเอาแกงตาช้างมาหยอดดิ ต้องให้ออกมาเลยให้ไปอ้อมมั่ง
เอาเอาตาช้างมาหยอดเนี่ยจะได้ไม่ต้องออกมา
เกลือจิ้มเกลือ อ่าเกลือจิ้มเกลือไง
จะได้ไม่ต้องหยอดมาเรื่องมาก
เอาแกใครมีกาวตาช้างมันหยอดแม่งเลย
เออจะได้ไม่ต้องออกมาแล้ว
คือมันจะจิ้มเกลือไงมึงไม่อยากออกไม่อยากเข้าปิดตายไปเลย
ใช่
ใช่ไหม
นี่เราปิดประตูเลยปิดประตูปิดประตู
เออ ปิดไปเลย มันอะไรกันนักกันหนา
ขอให้ผมเป็นคนพูดผมอุตส่าห์เอาอุดมคติตำรวจมาแล้ว ให้ผู้บังคับการดู
ตอนนี้นะคะก็นั่งกันอยู่ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มเข้ามาเติมกัน มากหน้าหลายตาแล้วนะคะและด้านในก็จะเป็นคนรอฟังการตัดสินของศาลนะคะ เรื่อง เรื่องการผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสองนะคะเรื่อง การใส่ชุดการใส่เสื้อผ้าเลียนแบบ มันผิดขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาสั่งมึงมามึงก็เอาให้ประชาชนได้มึงจะไปฟัง
ผิดขนาดนั้นเลยเหรอการใส่เสื้อผ้าเลียนแบบเอวลอย มันผิดขนาดต้องขังคุกเหรอ
เออ
แล้วคนบางคนไปปิดบ้านปิดเมือง
ถ้ากูรู้นะว่าครอบครัวมึงอยู่ที่ไหนกูไปเอา
เออ ล้มการเลือกตั้งเออล้ม
กูไปเอาลูกกับเมียมึงมามายืนเป็นเป้ามั่งไหมดูแล้วมึงกล้าไหมสัตว์ เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันคุยกับพวกกินกลับ
ผู้กินกับ
พวกกินกลับอยู่แม่งล็อกประตูไม่ให้กูออก
ดีกูไม่เอา
แล้วไปบอกเขาเอากุญแจมาใหม่มาไขมันต้องไปเอา
กาวตาช้างประโยชน์ ดีไม่เอากาวตาช้างประโยชน์ให้ยายพรออกอยู่กับพวกมันนั่นแหละ ใช่ไหมอยู่กับกาวตาช้างไปเลยยายพร มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเนาะ ล่ำซำ พระมหาเทวีเป้าจงเจริญ พระมหาเทวีเป้าจงเจริญไปเยี่ยวเยี่ยวหน้าทางประตูผีเมื่อกี้เนี่ย ต่อไปทางที่มันปิดเราเรียกว่าประตูผีนะ ให้ผีเข้าผีออก
เสียศักดิ์ศรีไหม เสียศักดิ์ศรีไหม
เนี่ยอย่างที่เราพูดอ่ะคนที่มาร่วมชุมนุมกันเรื่องของการเอ่อการร่วมด้วยช่วยกันในการที่เราจะมาเรียกร้องให้ปล่อยเด็กๆเนี่ยมีแต่คนหน้าเดิมๆมันเนี่ย ดูหน้าแต่ละคนมีแต่คนหน้าเดิมๆนั่นแหละ ทำไมคนที่เป็นคนที่ที่ในประเทศไทยที่ว่ามีมากมายเป็นหลายล้านคนมันไม่ออกมามีแต่คนหน้าอย่างเงี้ยมาจากกูดมาจากอ่างทองมาจากอะไรเนี่ยเนี่ย มีแต่หน้าเดิมๆนั้นเลยอ่ะคือมองไปทางไหนอ่ะมันก็มีแต่หน้าพันนี้ไงไอ้หน้าพันอื่นที่มันเป็นคนไทยเหมือนกันไม่ออกมาวะ ฮะน้ำใส เศร้าอ่ะ
เดินมันโดนจริงๆนะถ้าติด มันงาน
มีเกียรตินะแบ่งชนชั้นหมดประตูก็ต้องเข้าออกอีกด้านหนึ่งที่เป็นชนชั้นชนชั้นของพวกมันเดินได้ห้องแดกข้าวก็ต้องแบ่งชนชั้นผู้พิพากษาห้องหนึ่งนะคะคนทั่วไปห้องหนึ่ง แบ่งชนชั้นทุกอย่าง นะคะผู้พิพากษาบางคนก็มีรถนำขบวน
รังแกประชาชน
อันนี้มันอะไรอ่ะฟู้ดคอล เขาเหลืออดแล้วจริงๆทำไมต้องปิดกั้นเขาทุกอย่าง อีกฝ่ายหนึ่งทำได้อีกฝ่ายหนึ่งทำไม่ได้อายุรุ่นราวคราวเราแล้วมันต้องรู้เห็นแล้วล่ะว่าฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ไม่ผิดไอ้ฝ่ายฝ่ายเราแค่ปิดป้ายก็ผิดอ่ะ งงไหมตำรวจมากันเต็มเต็มไอ้นี่สะพานลอยเลยงงไหม นี่มันอะไรกันนักกันหนาวะไม่เข้าใจอ่ะ
ใส่เสื้ออะไร
อะไรอ่ะ อะไรก็อ้างกฎหมายอะไรก็อ้างผิดไปหมด
มีแต่ตัวเปล่าไม่ได้มีปืนมีปืนจะยิงพ่อกันหมด
พวกเรา พวกเราก็อยากเป็นตำรวจมาตัดผมนี่กันเยอะแยะอยากเป็นตำรวจ อยากโดนกระทืบอ่ะ ที่หมายโดนกระทืบตั้งหลายคนเลยนะ
โอ้ยล้างถอยมาแล้ว เข้าห้องน้ำเมื่อกี้นี้เดินหนีเลยล้างมาแล้วล้างอย่างดี
เห็นไหมยืนอยู่ข้าง
ร้อนตัวละกูนึกว่าใช่ ยายพัน เสียหมดเลย แล้วเราใส่กระโปรงมาได้ไงแม่งเอ้ยน่าเกลียดว่ะหอมไม่มีผัวผู้หญิงไม่มีผัวหอยหอมหมดอ่ะ
กิน
เพราะมันไม่ค่อยมีอะไรไง
กินปลาเค็ม
เออกลิ่นปลาเค็มไม่มี เพื่อมีผัวหอยจะเหม็นไม่มีเวลาไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ใช่ไหม
ไม่มีหอยล้าง
เออไม่ได้ล้างกันทั้งวันไง
ไม่มีผัวล้างบ่อย
ทั้งวันไง มาแล้วนะคะกลุ่มดนตรี กลุ่มดนตรีนะคะเพื่อชีวิตเพื่อเสรีภาพนั่งกินแล้ว อ่ะ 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 อ่ะกำลังอร่อยเลยอเล็ก
ไอ้นายก กูมาป้อนหรอรัตตาระวังจะตกเป็นเป้าตัวในซ่าตัวในฟ้าจะกูล่าจะกูล่ามึงจะตายกูไม่สนหรอก
อย่าเป้าไปหรอกอย่าเป้าไปอีกแล้ว
เนี่ยเมืองไทยแล้วเนี่ยเมืองนอกเมืองนาเขาไม่ได้ทำหัวควายแบบนี้หรอก
ไม่มีหรอกมีแต่เมืองไทยนี่แหละ
เออ
ไม่มีไม่มีไม่เคยเห็น
เนี่ย เขาจะไปทำควยอะไรล่ะที่ศาลอ่ะ